สวัสดีครับ แฟนรายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับ วันนี้บรรยากาศตรงกับวันที่ 19 กันยายน 2564 ครับ ผมพาแฟนรายการทุกท่านครับมา บนพื้นที่บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่ครับ อยู่พื้นที่ตำบล เวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับ และสถานที่แห่งนี้เรากำลังพาท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศของตลาดนัดชุมชนคนลำปางครับ หรือเรียกตามภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่ากาดบ้านดอนครับสำหรับกาดบ้านดอนนั้น ได้มี location ที่ดีมากครับ มี landmark ก็คือ กาดบ้านดอนนั้นเราอยู่ติดกับร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven เลยสถานีตำรวจภูธรห้างฉัตรมาประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองครับ ท่านก็สามารถที่จะ พักแวะรถ พักแวะใช้ห้องน้ำที่สะอาดรวมถึงแวะมารับประทานอาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นเมืองครับ เป็นลาบจิ้นแกงอ่อมรวมถึงข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นส้มตำไก่ย่าง รวมถึงอาหารตามสั่ง ข้าวราดแกงครับ แต่ที่ขณะนี้ผมต้องขอบคุณเจ้าของร้านเฟรมชา กาแฟของกาดบ้านดอนครับ วันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการที่ทางโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงฆ์มิ่งเชื้อ กำลังถ่ายทำ ถ่ายภาพ คลิปวิดีโอไปถึงแฟนรายการทุกท่านครับที่พักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นวันอาทิตย์ด้วยซ้ำไปครับวันนี้ แต่บรรยากาศของถนนสายลำปางเชียงใหม่ช่วงรอยต่อจากอำเภอเมืองลำปางนับตั้งแต่ตำบลปงยังคก อำเภอห้างฉัตรรวมถึงจรดมาถึงตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับสองตำบลนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ถนนลำปาง เชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์ ผ่านมาทั้งสองตำบลนี้ แต่ที่สำคัญครับเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดี เป็นพื้นที่ทำมาค้าขายกับผู้ประกอบการทั้ง SME ทั้งผู้ประกอบการรายย่อย พี่น้องเกษตรกรรวมถึงห้างร้านไม่ว่าจะเป็นบริษัทขายรถยนต์ เป็นบริษัท โรงงานเซรามิก และอีกหลายธุรกิจด้วยกันครับที่มาใช้สองฟากถนน ซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่เขตพื้นที่รอยต่ออำเภอเมืองลำปาง จนมาถึงอำเภอห้างฉัตรโดยเฉพาะตำบลปงยางคก และตำบลเวียงตาลครับซึ่งถ้าผ่านตำบลเวียงตาลเราก็จะขึ้นไป ยอดดอยขุนตาลครับที่เป็นยอดดอยที่มีความสูงเหนือกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตรเศษครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เป็นจุดแข็งของพื้นที่อำเภอห้างฉัตรครับที่เป็นเขตรอยต่อถือเป็นประตูหน้าด่านประตูเมืองเข้าสู่เมืองเขลางนคร หรือจังหวัดนครลำปางนครแห่งความสุขของเราครับ ไปเชื่อมต่อกับเมืองหริภุญชัย หรือเมืองจังหวัดลำพูนนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นทางด้านเชิงวัฒนธรรม เรื่องเชิงวิถีชีวิตของคนชุมชนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดลำพูน จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นเมืองหลวงของภาคเหนือด้วยซ้ำไปครับว่าจะต้องผ่านเส้นทางนี้ที่จะเดินทางเข้ามาสู่เมืองนครเขลาง นครแห่งความสุขของเราครับ เพราะฉะนั้น ตลาดนัดชุมชนคนลำปาง หรือกาดบ้านดอนของเรายินดีต้อนรับกลุ่มผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า รวมถึงพี่น้องเกษตรกรที่สามารถจะมาบุกเบิกมาสามารถต่อสู้การค้าขาย ในภาวะเศรษฐกิจกำลังชะงักงันอยู่ขณะนี้ เจ้าของกาดบ้านดอนยินดีต้อนรับทุกท่านครับ พื้นที่ทั้งหมดจำนวน 26 ไร่เลยทีเดียวครับ เรายังสามารถที่จะปรับด้านหลังของ อาหารสำเร็จรูปด้านหน้า ก็สามารถที่จะทำเป็นตลาดสดในโอกาสต่อไปอันใกล้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อได้ส่งความปรารถนาดี และเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือกาดบ้านดอนครับ ติดกับสถานีตำรวจภูธรห้างฉัตรแล้วก็จุดที่โดดเด่นที่สุดที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ มีร้านสะดวกซื้อ7-Eleven ถือว่าเป็นความทันสมัยที่ท่านสามารถมีทั้งกด ตู้ ATM ท่านสามารถจะใช้จ่ายหรือโอนเงินต่างพร้อมเพย์หรือสามารถจะถอนเงินมาใช้จ่ายได้ทุกเวลาครับตลอดถึง 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันนี้กับผมเอง อาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับ ในวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 19 กันยายน 2564 ก็คงจะมีประวัติศาสตร์ทางด้านการเมืองที่ไม่สามารถจะพูดในรายละเอียดวันนี้ได้ว่าวันที่ 19 กันยายน 2549 นั้นมีการเปลี่ยนแปลง จากหน้ามือเป็นหลังมือจากหลังมือเป็นหน้ามือก็คือเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของเราเป็นอย่างไรนั้น ขอให้ท่านแฟนรายการได้โปรดติดตามด้วยตัวท่านเองก็แล้วกันครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อด้วยความยินดีทุกท่านครับ ที่ท่านสามารถจะมาจับจ่ายใช้สอย ท่านสามารถจะมีเพื่อนฝูง หรือว่าญาติมิตรที่เรียนจบมาแล้วยังไม่มีงานทำเราก็ยังสามารถต้อนรับทุกท่าน โดยเฉพาะเรื่องฟาสต์ฟู้ดเรื่อง food center ที่เราจะทำให้เป็นศูนย์กลางในการพักแวะของนักท่องเที่ยวเป็นศูนย์กลางในการพักแวะในเรื่องบริโภคอาหารโภชนาการที่มีคุณภาพที่ดี และราคามิตรภาพครับเป็นสถานที่ควรเลือก บริการต้อนรับแขกเหรื่ออาคันตุกะที่เดินทางมายังพื้นที่ของเราครับ และโดยเฉพาะร้านกาแฟเฟรมชาแห่งนี้ก็ถือเป็นกาแฟที่ได้รับมาตรฐาน มีความสวยมีความคลาสสิกในการที่ท่านสามารถจะมา relax หรือนัดหมายกันได้ที่กาแฟกาดบ้านดอนครับ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อขอได้รับเกียรติจากท่านได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานโฟกัสที่ลำปาง รวมถึงเป็นกระบวนการเรียนรู้เป็นช่องทางหนึ่งครับที่ให้ทุกคนเข้ามาถึงว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีที่ไหนบ้าง สถานที่จะทำมาค้าขายสองฝากถนนลำปางเชียงใหม่มีที่ไหนบ้าง นั่นก็คือกาดบ้านดอนนั่นเองครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม